ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถอธิบายปรากฏการณ์เดจาวูได้แล้ว คุณเคยไหม ที่บางครั้งมีความรู้สึกว่า ตนเองเคยเกิดประสบกับเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วในอดีต เช่น เวลาเรามายืนอยู่ที่โขดหินบนชายหาด ในที่ที่เราเพิ่งจะเคยมาครั้งแรก แต่กลับรู้สึกเหมือนกับว่า เราจำโขดหินนี้ได้ จำเหตุการณ์นี้ได้ ราวกับว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต และนี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เดจาวู เดจาวู เป็นคำศัพท์ที่ใช้ครั้งแรกโดย
Émile Boirac.
นักจิตวิทยาชาวฝรั่งเศส ในหนังสือชื่อ
L'avenir des sciences psychiques.
ซึ่งหมายถึงปรากฏการณ์ที่เรามีความรู้สึกราวกับว่า เคยประสบกับเหตุการณ์เช่นเดียวกับขณะนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งที่อาจจะเพิ่งเคยเกิดขึ้นครั้งแรก โดยปรากฏการณ์นี้คือสิ่งที่เป็นปริศนาของโลก ถึงแม้จะมีทฤษฎีคาดเดาที่รองรับอยู่มากมาย แต่ก็ยังไม่เคยได้รับการพิสูจน์เสียที แต่ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายทฤษฎีใหม่ของการเกิดเดจาวูได้แล้ว โดย ดร.อากิระ คิดว่าเดจาวูเกิดขึ้นจากการที่สมองตรวจเช็คความทรงจำของเรานั่นเอง เพื่อที่จะยืนยันทฤษฎีนี้ ดร.อากิระได้สร้างชุดการทดลอง เพื่อที่จะดึงปรากฏการณ์เดจาวูของผู้ร่วมทดลองออกมา วิธีการคือ จะบอกชุดคำศัพท์ให้กับผู้ร่วมทดลอง โดยที่คำศัพท์นั้นมีความเกี่ยวข้องกัน แต่ในชุดคำศัพท์ จะไม่มีคำศัพท์ที่เป็นจุดเชื่อมโยงของคำศัพท์เหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ชุดคำศัพท์ที่มีคำว่า หมอน เตียง กลางคืน แต่กลับไม่มีคำศัพท์คำว่า นอน อยู่ในนั้น ทันทีที่บอกชุดคำศัพท์แก่ผู้ร่วมทดลองเสร็จ ทีมวิจัยจะถามเลยว่า ได้ยินคำศัพท์ที่ประกอบด้วยตัวอักษร S หรือเปล่า และคำตอบของผู้ร่วมทดลองก็คือ ไม่ แต่หลังจากที่ทิ้งช่วงไปสักพัก ทีมวิจัยก็จะถามคำถามเดิมแก่ผู้ร่วมทดลองอีกครั้ง ในคราวนี้ผู้ร่วมทดลองส่วนใหญ่จะตอบเหมือนกันว่า นอน ซึ่งพวกเขาจะเริ่มคิดว่าเคยได้ยินคำนี้จริงๆ เพราะมันสมเหตุสมผลมาก ที่คำศัพท์นี้จะอยู่ในชุดคำศัพท์พวกนั้น ในตอนนี้สมองของผู้ร่วมทดลอง จะแก้ไขความทรงจำเดิมเสียใหม่ และนี่คืออาการที่เรียกว่าเดจาวูนั่นเอง การสร้างภาพโดยกิจด้วยเรโซแนนซ์แม่เหล็ก แสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลาที่เกิดเดจาวูนั้น ส่วนของสมองที่ทำงานมากที่สุดคือส่วนของการตัดสินใจไม่ใช่ความทรงจำ ดร.อากิระสันนิษฐานว่าสาเหตุที่สมองส่วนดังกล่าวสร้างความรู้สึกเดจาวูขึ้นมานั้น ก็เพราะว่าสมองได้ตรวจเช็คความทรงจำของเรา เพื่อตรวจสอบหาข้อผิดพลาดและเมื่อมันพบว่ามีข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกันสมองก็จะแก้ไขให้ถูกต้องนั่นทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ทั้งที่เพิ่งจะเคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่าทฤษฎีนี้อาจจะดูน่าเชื่อถือมากที่สุดในตอนนี้ อย่างไรก็ตามยังมีข้อมูลที่ต้องเก็บเกี่ยวอีกมาก จึงจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีนี้คือความจริง ซึ่งถ้าหากว่าทฤษฎีนี้เป็นความจริง ก็หมายความว่า เราสามารถไขปริศนาลึกลับอีกหนึ่งอย่างของโลกได้แล้วนั่นเอง